สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptzy จะพาไปชม 10 อันดับประเทศท่องเที่ยวที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google ประจำปี 2025 รู้หรือไม่ว่าช่อง Bankruptzy สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจได้แล้วนะ หากใครชอบหรืออยากสนับสนุนสามารถลองส่งดูได้นะครับ ปีนี้เราอัปเดตข้อมูลกันแบบสดๆ ร้อนๆ จาก Google ซึ่งเป็นข้อมูลจริงจากการค้นหาของผู้คนทั่วโลกมากกว่า 8.5 พันล้านการค้นหาต่อวัน ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้มาจากการคาดเดา แต่เป็นความสนใจจริงๆ ของนักท่องเที่ยวที่กำลังวางแผนเดินทางในปี 2025 เรามาลองเดากันดีกว่าว่ามีที่ไหนกันบ้าง หากอยากลองร่วมสนุกสามารถกดหยุดคลิป และเขียนอันดับลงในกระดาษก่อน แล้วมาดูเฉลยกันว่าคุณเดาถูกกี่ที่ หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ อันดับที่ 10 โครเอเชีย โครเอเชียคือประเทศที่กำลังมาแรงสุดๆในยุโรปตะวันออก ประเทศนี้ตั้งอยู่ริมทะเลแอเดรียติก มีชายหาดที่สวยงาม สถาปัตยกรรมเก่าแก่ และธรรมชาติที่น่าหลงใหล สิ่งที่ทำให้โครเอเชียโดดเด่นคือเมืองดูบรอฟนิกที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งทะเลแอเดรียติก เมืองนี้มีกำแพงเมืองเก่าที่สวยงามและยังเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ Game of Thrones อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีอุทยานแห่งชาติที่มีน้ำตกสวยงามระดับโลก มีน้ำตกถึง 16 ชั้น ไหลลงมาเป็นขั้นบันไดตามธรรมชาติ ทำให้ดูเหมือนสวรรค์บนดิน เมืองสปลิตก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ มีพระราชวังไดโอคลีเชียนที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยโรมันโบราณ และยังมีชีวิตชีวาด้วยร้านอาหารและบาร์มากมาย การค้นหาในโครเอเชียบน Google เพิ่มขึ้นอย่างมากจากปี 2024 เพราะประเทศนี้เสนอความคุ้มค่าที่ดีกว่าประเทศยุโรปตะวันตก แต่มีความสวยงามไม่แพ้กัน ถ้าคุณกำลังมองหาประเทศที่ยังไม่แออัดมาก แต่มีทะเลสวยๆ ประวัติศาสตร์น่าสนใจ และอาหารอร่อย โครเอเชียคือคำตอบที่ลงตัว อันดับที่ 9 มอลตา มอลตาคือประเทศเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ระหว่างซิซิลีและแอฟริกาเหนือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แม้จะเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในสหภาพยุโรป แต่กลับมีเสน่ห์มหาศาลที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายกว่า 355,000 คนในเดือนตุลาคมเพียงเดือนเดียว สิ่งที่ทำให้มอลตาพิเศษคือความผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และทะเลที่สวยงาม เมืองหลวงวาเลตตาเต็มไปด้วยพระราชวังและมหาวิหารจากศตวรรษที่ 16 ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ทั้งเมืองมีสถาปัตยกรรมสีทองอ่อนที่สวยงาม และมุมถ่ายรูปสุดปังทุกมุมเมือง ชายหาดที่นี่ก็สุดยอดไม่แพ้กัน ที่มีทั้งน้ำทะเลสีฟ้าใสราวคริสตัล และบรรยากาศที่เงียบสงบ สำหรับมอลตา มีอากาศอบอุ่นตลอดปี ทำให้เป็นจุดหมายที่เหมาะกับการพักผ่อนในทุกฤดูกาล และที่พักก็ไม่แพงเท่ากับประเทศอื่นในยุโรปด้วย อันดับที่ 8 โปรตุเกส โปรตุเกสเป็นประเทศที่กำลังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในยุโรป ด้วยเมืองที่มีเสน่ห์อย่างลิสบอนและปอร์โต ชายหาดสวยงามในแคว้นอัลการ์ฟ และประเพณีไวน์ที่โด่งดังทั่วโลก ลิสบอนเป็นเมืองหลวงที่มีบรรยากาศผ่อนคลาย แต่ทันสมัย มีรถรางแทรม 28 ที่วิ่งผ่านย่านเก่าแก่ที่สวยงาม มีกระเบื้องอซูเลโอที่มีสีสันสดใสประดับอาคารทั่วเมือง และมีจุดชมวิวมากมายที่มองเห็นทะเลและเมืองได้อย่างสวยงาม สำหรับปอร์โตเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องไวน์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก คุณสามารถเดินเล่นริมแม่น้ำเพื่อชมบ้านเรือนสีสันสดใสที่เรียงรายตามเนินเขา และไปชิมไวน์ในห้องใต้ดินริมแม่น้ำ สะพานดอมหลุยที่ 1 ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่สวยงามมาก และยังมีทิวทัศน์สุดอลังการอีกด้วย นอกจากนี้โปรตุเกสยังมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปตะวันตก ทำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการคุณภาพชีวิตดีๆ โดยไม่ต้องจ่ายในราคาแพง อันดับที่ 7 เม็กซิโก เม็กซิโกถือเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ชายหาดสวยงามและอาหารอร่อยระดับโลก ในปี 2024 ประเทศนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากถึง 39 ล้านคน เม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงเป็นมหานครที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและประเพณีดั้งเดิมได้อย่างลงตัว มีพิพิธภัณฑ์ระดับโลก ศิลปะบนท้องถนนที่สวยงาม และอาหารเม็กซิกัน ต้นตำรับที่หาทานได้ยาก จัตุรัสโซคาโลถือเป็นหนึ่งในจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลก รายล้อมไปด้วยอาคารประวัติศาสตร์และมหาวิหารที่สวยงาม คุณยังสามารถเดินทางไปชมพีระมิดโบราณที่ห่างออกไปไม่ไกล ซึ่งเป็นมรดกจากอารยธรรมโบราณที่น่าทึ่ง คาบสมุทรยูคาตัน เป็นจุดหมายยอดนิยมอีกแห่ง มีซากปรักหักพังของชาวมายันโบราณอย่างชีเชนอิซาที่เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ และยังมีเซโนเต ซึ่งเป็นบ่อน้ำใต้ดินธรรมชาติที่สวยงาม และเหมาะกับการดำน้ำ ชายฝั่งแปซิฟิกก็เป็นสวรรค์ของคนรักชายหาด และยังมีเทศกาลวันแห่งความตายที่เป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงของเม็กซิโก ที่ทำให้คุณได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมและความเชื่อของชาวเม็กซิกันอย่างลึกซึ้ง อันดับที่ 6 อียิปต์ อียิปต์ดินแดนแห่งฟาโรห์กำลังกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง ประเทศนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายปลายทางสำหรับนักประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ต้องการไปรับแสงแดดและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร พีระมิดกีซ่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงอย่างเดียว การได้ยืนอยู่ต่อหน้าพีระมิดที่สูงตระหง่านและรูปปั้นสฟิงซ์ถือเป็นประสบการณ์ที่ต้องทำอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต ไคโร เมืองหลวงเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีพิพิธภัณฑ์อียิปต์ที่เก็บรวบรวมสมบัติของฟาโรห์และมัมมี่โบราณ ลักซอร์ เป็นเมืองที่เปิดพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีวัดคานักและวัดลักซอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่คุณสามารถเดินลงไปดูสุสานของฟาโรห์ที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามอายุหลายพันปี การล่องเรือในแม่น้ำไนล์ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลาย และให้คุณได้ชมวิถีชีวิตริมสองฝั่งแม่น้ำที่ยังคงดำเนินไปเหมือนสมัยโบราณ นอกจากนี้ทะเลแดงยังเป็นจุดดำน้ำที่ดีที่สุดในโลก ที่มีปะการังและสัตว์ทะเลหายากหลายชนิด หากใครกำลังมองหาความแปลกใหม่ วัฒนธรรมโบราณ อียิปต์ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นยังคงครองใจนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยการผสมผสานระหว่างประเพณีเก่าแก่ และความทันสมัยที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นพิเศษคือวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นพิธีชงชา ประเพณีซามูไร หรือการสวมกิโมโน ภูเขาไฟฟูจิถือเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นที่ทุกคนอยากมาเห็นสักครั้งในชีวิต ดอกซากุระในฤดูใบไม้ผลิก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนอยากมาญี่ปุ่น ทั้งประเทศจะกลายเป็นสีชมพูอ่อนสวยงามน่าหลงไหล สวนสาธารณะป่าไม้และวัดวาอารามในญี่ปุ่นก็มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ อาหารญี่ปุ่นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมง เทมปุระ หรือทาโกยากิ การได้ลิ้มรสอาหารต้นตำรับในมือของชาวญี่ปุ่น ถือเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก และแม้แต่ร้านริมทางเล็กๆ ก็มีคุณภาพระดับมิชลินสตาร์ ระบบขนส่งสาธารณะของญี่ปุ่นเป็นเลิศ มีรถไฟชินคันเซ็นที่วิ่งเร็วและตรงเวลา ทำให้การเดินทางไปยังเมืองต่างๆ สะดวกสบายมาก โตเกียวเป็นมหานครที่ทันสมัยเต็มไปด้วยตึกระฟ้าและเทคโนโลยี ขณะที่เกียวโตยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ โอซาก้าก็ถือว่าเป็นสวรรค์ของนักชิมที่มีอาหารอร่อยทุกมุมเมือง และมีที่ให้ช้อปปิ้งมากมาย ทั้งหมดนี้ทำให้ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศในฝันของหลายๆคนที่อยากจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต อันดับที่ 4 สเปน สเปนเป็นประเทศที่มีเสน่ห์หลากหลายด้าน ตั้งแต่สถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง ชายหาดที่สวยงามไปจนถึงวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา และอาหารอร่อยระดับโลก บาร์เซโลนาเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ด้วยสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะมหาวิหารสกราดา ฟามิเลีย ที่ยังคงสร้างมาตั้งแต่ปี 1882 และยังไม่เสร็จสมบูรณ์ มาดริดเมืองหลวงเต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์ศิลปะระดับโลกอย่างพราโด และไรนาโซเฟีย มีพระราชวังหลวงที่สวยงามและจัตุรัสพลาซ่ามายอที่คึกคักด้วยผู้คนทุกวัน ทางใต้มีเมืองที่น่าสนใจอย่างเซบียาและกรานาดาที่มีวังอัลฮัมบรา ซึ่งเป็นมรดกจากอารยธรรมมัวที่สวยงามและน่าทึ่ง ชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนมีชายหาดที่สวยงามมากมาย อย่างคอสตาเดลโซและคอสตาบาวาที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ชอบแดดและบรรยากาศที่เงียบสงบ มายอร์กาและอิบิชา ก็เป็นจุดมุ่งหมายยอดนิยมที่มีทั้งชายหาดสวยและชีวิตกลางคืนที่สนุกสนาน วัฒนธรรมการกินดื่มที่นี่เน้นการสร้างสรรค์และความสุขทำให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้อย่างง่ายดาย อันดับที่ 3 อิตาลี อิตาลีคือประเทศที่ทุกคนฝันอยากจะไปเยือนสักครั้งในชีวิตด้วยความมั่งคั่งทางวัฒนธรรม เมืองประวัติศาสตร์และอาหารที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เมื่อปี 2024 อิตาลีต้อนรับนักท่องเที่ยวมากถึง 58 ล้านคน โดยเมืองอย่างโรม เต็มไปด้วยโบราณสถานอันยิ่งใหญ่อย่างโคลอสเซียม พันธีออน และน้ำพุเทรวี ที่คุณสามารถโยนเหรียญอธิษฐานและขอพร วาติกันซิตี้ตั้งอยู่ในกรุงโรม มีโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ และโบสถ์ซิสทีน ที่มีภาพเพดานของไมเคิลแองเจโลอันโด่งดัง เวนิส เมืองแห่งคลองที่ไม่เหมือนใครในโลก มีคลองมากกว่า 150 สาย และสะพานกว่า 400 แห่ง การล่องกันโดล่าไปตามคลองเป็นประสบการณ์ที่โรแมนติกที่หาได้ยาก แต่เวนิสกำลังจมเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำให้เป็นจุดหมายที่ควรรีบไปเยือนก่อนจะสายเกินไปฟลอเรนซ์เป็นเมืองศิลปะและสถาปัตยกรรมยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา มีพิพิธภัณฑ์อูฟิซีที่เก็บผลงานของดาวินชีและไมเคิลแองเจโล ทัสคานีมีทุ่งไร่องุ่นและเนินเขาลูกคลื่นที่สวยงามเหมาะสำหรับนักดื่มไวน์ อาหารอิตาลีไม่ต้องพูดถึง ทุกคนรู้จักพิซซ่า พาสต้า เจลาโต้ และทิรามิสุ การได้ลิ้มรสอาหารต้นตำรับในอิตาลีคือประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม อันดับที่ 2 กรีซ กรีซถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่เคยหลุดจากอันดับต้นๆของสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม กรีซต้อนรับนักท่องเที่ยวมากถึง 25 ล้านคนด้วยเกาะสวรรค์มากกว่า 2,000 เกาะ และประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 3,000 ปี เอเธน เมืองหลวงเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมตะวันตกและประชาธิปไตย อะโครโพลิสและพาเทนอนเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองในอดีต การได้ยืนอยู่ต่อหน้าโบราณสถานเหล่านี้ทำให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของอดีตอย่างแท้จริง หมู่เกาะกรีกเป็นจุดหมายที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะไป ซานโตรินีที่มีบ้านเรือนสีขาว ประดับด้วยโคมสีฟ้า ตั้งอยู่บนหน้าผาริมทะเล พระอาทิตย์ตกดินที่โอยา เป็นหนึ่งในทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดในโลก มิโคนอส เป็นเกาะแห่งความสนุกสนาน มีชายหาดที่สวยงาม และชีวิตกลางคืนที่มีชีวิตชีวา ชายฝั่งทะเลยาว 8,500 ไมล์ ทำให้กรีซมีชายหาดที่สวยงามนับไม่ถ้วน น้ำทะเลสีฟ้าคราม ทรายขาวละเอียดและแสงแดดแบบเมดิเตอร์เรเนียนทำให้กรีซเป็นสวรรค์สำหรับคนรักทะเล อันดับที่ 1 ตุรกี ในปี 2024 ตุรกีมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 40 ล้านคน สิ่งที่ทำให้ตุรกีพิเศษคือการตั้งอยู่บน 2 ทวีป คือยุโรปและเอเชีย ทำให้มีวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างตะวันออกและตะวันตกได้อย่างลงตัว อิสตันบูลเป็นเมืองที่คึกคักที่สุด มีอายาโซเฟียที่เคยเป็นโบสถ์คริสต์และมัสยิดผสมกัน พระราชวังท็อปคาปี และตลาดแกรนด์บาซ่าที่เต็มไปด้วยสินค้ามากมาย อิสตันบูลเป็นเมืองแห่งความตัดกันระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง คัปปาโดเซียเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนดินแดนในเทพนิยาย มีหินปล่องไฟรูปทรงประหลาดที่เกิดจากการกัดเซาะทางธรรมชาติ การนั่งบอลลูนลอยฟ้ายามเช้าเพื่อชมทิวทัศน์จากบนที่สูงเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลอีเจียน มีชายหาดสวย รีสอร์ทหรูหรา และหมู่บ้านเล็กๆที่น่ารัก อาหารตุรกีมีความหลากหลายและอร่อยมาก และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก งานฝีมือแบบดั้งเดิมอย่างการทอพรม การปักผ้า และการแกะสลักหิน ยังคงมีความสำคัญและถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ประวัติศาสตร์ของตุรกีที่เคยเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันไบเซนไทน์และออตโตมันทำให้มีโบราณสถานที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีมากมาย ตุรกีเสนอทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวต้องการตั้งแต่ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอาหารและผู้คนที่เป็นมิตรทำให้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เป็นประเทศที่ถูกค้นหาเป็นอันดับหนึ่ง ประเทศไทย ก่อนจบคลิปหลายคนคงสงสัยว่าประเทศไทยของเราอยู่ตรงไหนในบรรดาสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของโลกต้องบอกเลยว่าแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้ติด 10 อันดับแรกของสถานที่ที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google แต่ประเทศไทยก็ยังคงเป็นหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลกอยู่ดี ประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 8 ของโลกในด้านจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนในปี 2024 โดยมีนักท่องเที่ยวกว่า 35 ล้านคน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจ และแซงหน้าประเทศใหญ่ๆอย่างเยอรมนีและสหราชอาณาจักรสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยพิเศษคือวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน มีวัดวาอารามกว่า 40,000 แห่งทั่วประเทศที่แต่ละแห่งล้วนมีความสวยงามและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ อาหารไทยก็โด่งดังไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นผัดไทย ต้มยำกุ้ง ส้มตำ และข้าวเหนียวมะม่วงที่ทุกคนต้องลองชิมเมื่อมาถึงประเทศไทย กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรายิ่งน่าภูมิใจ เพราะเคยคว้าอันดับหนึ่งของโลกในฐานะที่มีเมืองนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 21 ล้านคน แซงหน้าเมืองใหญ่อย่างลอนดอน นิวยอร์กไปได้อย่างสวยงามพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วยังคงตั้งตระหง่านตระการตาสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกด้วยความสวยงามที่หาชมที่ไหนได้ยาก แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นเลือดหลักของวิถีชีวิตริมสองฝั่งที่น่าสนใจ การล่องเรือชมวิวยามค่ำคืน ถือเป็นประสบการณ์ที่หลายคนบอกว่าต้องลองสักครั้ง และยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นที่สุดคืออาหารริมทางหรือสตรีทฟู้ดที่มีชื่อเสียงระดับโลก จนได้รับการยกย่องว่าเป็นสวรรค์ของนักชิมที่ไม่ควรพลาด คุณสามารถหาอาหารอร่อยๆได้ทุกมุมเมือง ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดจตุจักรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตรอกข้าวสารที่เต็มไปด้วยของกินของใช้ ถนนคนเดินที่มีบรรยากาศสนุกสนานหรือห้างสรรพสินค้าหรูหราระดับโลกอย่างสยามพารากอนและไอคอนสยาม นอกจากกรุงเทพแล้วประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย เชียงใหม่ถือว่าเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมล้านนาที่น่าหลงใหล มีวัดวาอารามโบราณและธรรมชาติที่สวยงาม ภูเก็ตและกระบี่ก็เป็นสวรรค์ของคนรักชายหาดและทะเลที่มีทะเลสีฟ้าครามและหาดทรายขาว พัทยาก็เป็นเมืองตากอากาศที่ใกล้กรุงเทพและมีความบันเทิงหลากหลาย อยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกที่เต็มไปด้วยโบราณสถาน และซากปรักหักพังที่บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในส่วนของค่าครองชีพก็ไม่แพง การเดินทางที่สะดวกด้วยรถไฟฟ้า BTS และ MRT ในเมือง และที่สำคัญคือผู้คนเป็นมิตรและยิ้มแย้มแจ่มใส จนประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รักของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แม้ว่าในปีนี้ประเทศไทยจะไม่ได้ติดอันดับประเทศที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google แต่ด้วยความสวยงามของธรรมชาติและความอบอุ่นของผู้คน ความอร่อยของอาหารและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 อันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google ปี 2025 มีที่ไหนตรงใจคุณบ้างหรือเปล่า หรือมีที่ไหนที่คุณคิดว่าควรจะติดอันดับแต่ไม่ติดลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเยือนที่ไหนมาแล้ว หรือกำลังจะวางแผนไปเที่ยวในช่วงปีใหม่ ก็ขอให้การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจนะครับ และอย่าลืมว่าประเทศไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามไม่แพ้ใคร ลองเที่ยวเมืองไทยกันบ้างก็ดีนะครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bankruptzy ด้วยนะครับ คลิปถัดไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ